สวัสดีชมรมคนรักไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ ก็ วันนี้ครับเราจะมาเก็บเวลทีเล็กก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวจะลุยบอสไปเลยทีเดียวนะฮะ ก็เก็บมาหลายตัวแล้วครับ ก็ยังเหลืออีก สองสามตัวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราอัปเดต เจ้า บาซิโลซอรัสน้อยกันนิดนึงนะครับ เมื่อคืนก่อนนอนเนาะ เราก็ทำกรงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ อาศัยอยู่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ คือตัวของมันเองเนี่ยค่อนข้างเลือดเยอะและเลือดเด้งไวครับทำให้ตอนแรกเกิดอะ เลือดมันเด้งแบบ แทบจะไม่ต้องเลี้ยงเลยอะแต่ว่าเอออย่าประมาทนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาไอเนี่ยมาไว้ผิวน้ำอะมันจะกินอาหารเร็วมากนะครับ ก็เมื่อวานที่ผมพูดในไลฟ์นั่นแหละว่าเอ้ย ผมไม่เคยเลี้ยงเจ้านี่ ก็ไม่รู้เป็นไงสรุปเลยคือ อย่าเลี้ยงมันบริเวณผิวน้ำแค่นั้นแหละ ก็คือลากมันลงมาใต้น้ำหน่อย มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการกินอาหารรัวๆแล้ว ตอนนี้มันก็โตขึ้นมาเป็นขั้นสองแล้ว ก็ค่อนข้างปลอดภัยหายห่วงแล้วนะครับ แล้วก็หาอาหารให้มันเต็มเลย เนี่ยหามาใส่ให้เพียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องหามาใส่เพิ่ม เพราะว่าตอนแรกใส่ไปเต็มเลยนะ แล้วผมก็ไปนอนตื่นมานอนไปสามชั่วโมงครับ ตื่นมาก็โอ้โหกินไปเยอะเหมือนกันเว้ย อ่า แล้วก็ status พื้นฐานที่ได้มานะครับ ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ ตอนแรกเลือดมัน สี่พันแปดร้อย ถ้าจะไม่ผิดนะ เลือดมัน สี่พันแปดร้อย อันนี้ imprint ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นมา ห้าพันสามร้อย อืม ก็คือขึ้นมาแค่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆเท่านั้นเอง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะนั้นในตัวนี้ imprint ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลือดน่าจะประมาณแค่ หกพัน นิดๆเท่านั้นเอง ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แต่ก็ทำใจครับ เพราะว่า เนื่องจากเราตัวผู้เราเลเวลต่ำไง แล้วไอ้ตัวเนี้ยดันเป็นตัวผู้พอดี ก็เดี๋ยวรอมันโตก่อน เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ไปเก็บเวล แล้วมาคู่กับแม่มันนะครับ อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึง แต่ว่า เอ่อ เพื่อความอยู่รอดนะครับ แล้วไม่มีทางเลือกด้วย <laughs> ก็เลยต้องทำอย่างนี้ไปก่อน มาแล้วนะครับ โอเค go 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 ไปเลยนะครับ เรียกบอสระดับเบต้านะครับ เบต้าคือแบบขั้นกลาง ต้องกดอะไรวะ อัพโหลด Survivor เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ครับวัน โอเค อยู่ไทยแลนด์นัทอยู่ไหนวะเนี่ย เออ สั่ง เดี๋ยวผมจะสั่งทุกตัวให้ aggressive ถ้าเกิดเห็นตัวไหนมันเออเออก็สั่งได้เลยนะครับ บัฟละ มา เออต้องขึ้นก่อน ผมหายูไทแรนนัสไม่เจอ ผมหายูไทแรนนัสไม่เจอ <laughs> ให้หาเจอขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ยูไทแรนนัสตายแน่แบบนี้ โอเคผมเจอละ ผมถอยก่อนผมถอยไม่ได้ว่ะ ผมก็ buff ให้ทีเล็กไว้ก่อนแล้วกัน สั่งให้ตีบอสอย่างเดียวเลยครับ อยู่ไทยแลนด์นะจะตายละ โอเคขึ้นขึ้นตัวอื่นขึ้นตัวอื่น มีเวลอัพกันด้วย ผมลืมเอายามาป่ะวะ จริงด้วยผมลืมเอายามา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทีเล็กเลือดก็เหลือกันไม่เยอะครับ แต่บางตัวเลือดยังเหลือเยอะอยู่ เฮ้ยผมตายเวรกรรม โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันเกิดด้านในไม่ได้แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะชนะได้นะ เพราะว่าบอสมันจะตายแล้วไงเสียดายอ่ะคือบอสมันอยู่ใกล้เราจนเกินไปทำให้ผมไม่สามารถขึ้นยูไทแรนัสแล้วออกมาได้ เซ็งเลยครับ พอผมขึ้นยูไทแรนัสได้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไง เออ เพราะว่ามันติดด้านในแล้วอะ อดได้ของเทคเลยโหเซ็งครับเซ็งมากแต่คิดว่าน่าจะชนะได้แล้วล่ะ เวลาเราถูกวาร์ปอะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้านะอันนี้พูดถึงข้อผิดพลาดก่อนรอบหน้าผมก็จะถอยยูไทแรนัสมาด้านหลังแบบนี้ เออแล้วผมค่อย เรียกมัน ไม่ต้องบอกไงดีคือมันจะตอนที่เราจะวาร์ปไปมันจะมีโดมล้อมรอบใช่ป่ะนั่นแหละ ผมก็จะเอายูไทแรนัสถอยออกมา แล้วผมก็มายืนรอเลย พอถูกวาร์ปไปผมจะได้ขึ้นยูไทแรนัสได้แล้วก็ให้ทีเล็กไปต่อสู้ จะได้ไม่พลาดแบบนี้อีกซึ่งดูจากเลือดนะครับ เหลือเยอะเลยนะ เหลือเกินครึ่งหลอดนะครับ เจนสามรอดหมดนะครับ แล้วก็สเตโกซอรัสเลือดก็นี่คือเจนหนึ่งสเตโกซอรัสนะ อัพเลือดขึ้นไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้ต่อสู้เป็นสายแทง ให้มันแทง เออสเตโกรอดครับผม แล้วอานมันดีด้วยไง โอเค let's go home แสดงว่าทีเล็กเราตายไปเจ็ดตัวเนาะอ๋อทีเล็กตายไปหก แล้วก็มี อันนี้ตายไปหนึ่ง อยู่ไทแรนัสแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า รอบหน้าจะไม่มีทางตายแล้ว เพราะเรารู้หลักแล้ว ไม่ให้มันเข้าไปปะทะโดยตรง นี่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรออ๋อเปล่าครับ มีมีแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเฉยๆ เป็นเสี้ยวอ่ะเสี้ยวเดียว โหเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ อืมแล้วก็ใหญ่ด้วยเนาะสามารถจู่ทีเล็กได้เยอะ ถ้าอยู่ดีๆก็ผมคิดว่าน่าจะได้สิบตัวนะ คือเป็นสี่สองสี่อ่ะสี่สองสี่ น้ำมันเหลือเพียบเลยครับผมอ่ะปิดการใช้งานด้วยเนาะ นี่โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปก่อนเต็มเอียดสองร้อย ไปอันนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวเมียโอเค เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำรุ่นสี่เลย แต่นี่ตีห้าแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวผมตื่นมาค่อยทำแล้วกันเพราะว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว อดหลับอดนอนมาหลายวันแล้ว ถ้าเกิดใครจะไปตลุยถ้ำก็เอาเลยนะ อืมเดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่ก่อน artifact ไม่อยู่กับนกนี่หว่า แล้วก็อยู่ที่บ้านผมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนกก่อน artifact นะขาดไปอันนึงเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวลั่นลั่นลั่น เดี๋ยวผมต้องลงไปในถ้ำอีก เพื่อที่จะไปเก็บ artifact ที่เหลืออีกอันหนึ่ง ที่มีอยู่กับตัวก็คือ Massive แล้วก็ Hunter แสดงว่าขาด Clever ใช่ป่ะที่ผมลืมเอาไปอันนึง ซึ่ง Clever เนี่ยมันอยู่ในถ้ำ Center โอ้สบายเลย ถ้าอยู่ใน center นี่สบายเลยผมเอานกไปก็ได้ นี่เข้ามาได้แค่นี้แหละ ก็สั่งมันตาม ผมชิดขวายาวเลยแล้วกัน ใส่ยาฆ่าแมลงก่อน หืมเสียงตัวอะไรวะ เมกาโล ซอรัสเปล่า โอเคเจอไดโนเสาร์ละ สั่งให้จู่โจม ไม่ไปว่ะ งั้นลงมาทางนี้ก่อนละกันอืม สั่ง aggressive ก่อน สบายสบายบอกแล้ว <laughs> สบายเลยสั่งนก aggressive เลย ถึง artifact อ๋อไม่ใช่นี่มันเป็นไอ้นี่อย่างเดียว item เป็นไง ง่ายไหม <laughs> อย่างง่ายเลยไม่ต้องอะไรมาก สั่ง aggressive เลย และด้วยความที่เป็นนกไงบางที อ้าวทำไมคุณซองซ่าตายวะ เฮ้ยเจอเมกาโลเซลอสนี่ไง เมเมกาโลซอรัสไม่ใช่เมกาโลเซลอสเมกาโลซอรัสล่วงไปแล้วครับ เลเวล ไม่เท่าไหร่เอง ดูดีได้อะไร โอ้โหยังขาก <laughs> แล้วนกผมอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ อ๋อซองซ่าไม่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวนะนกผมอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ เดี๋ยว tracking ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะที่อันตรายที่สุดก็คือเราจำนกเราไม่รู้อยู่ไหน อยู่นู่น สั่งผมสั่งให้เข้าเลยแล้วกันนี่ไงมัน aggressive เห็นปะ มันตามผมมาแป๊บเดียวมันเจอศัตรูมันก็บินใส่เลย ไม่ต้องสั่งให้เข้าเลยด้วยซ้ำ ดูดิ <laughs> แป๊บเดียวแตก เมื่อมันเสร็จงานแล้วมันก็กลับมาหาเราเอง เนี่ยไปแล้วเห็นนะ <laughs> ในถ้ำนี้คือถ้ำที่มีศัตรูเยอะที่สุดแต่เรามากันเยอะครับไม่มีปัญหา บินกันว่อนในสี่ห้าตัว โอ้โอ้โอ้ frame rate กระชาก มันไปสู้ยังวะ โอ้อีกแล้ว โอ้ดูสีมันดิ เอ่อมันตามผมว่ะอ๋อมันตาม คือนกบางตัวเราติดไง ตามมาไม่ได้ให้มันตามมาก่อน อืม อืม ไปไหนอะ ไม่รู้มันทำอะไรของมันโอเคมาละอ๋อมันจะไปตีตัวอื่นเนี่ยแต่มันตีไม่ได้ไงมันเหมือนมันติดอะ สั่งให้มานี่เลยก็ได้ อืม บอกแล้วว่าสบาย ต้องระวังมันติดซอกด้านล่างเนี่ยผมเคยเจอมันลงไปติดซอกด้านล่าง แต่ผมก็ผิวปากจนมันออกมาได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะลงไปจัดการพวกตัวที่อยู่ในน้ำไง แล้วมันก็จะเข้าไปติดในนั้นอ่ะ <laughs> บอกแล้วว่าสบายครับ อ๋อกดผิดปุ่มกระโดดนกตาย <laughs> หมดยัง อ่ะเจอจระเข้ จะถึงห้อง artifact ละ เสียงตัวอะไรวะ เหมือนเสียงเมกาโลเซลอสอะ เอ้ยเมกาโลซอรัส น่าจะหมดถ้ำแล้วมั้งเนี่ย เอายังอีกมันลงไปเจอตัวอะไรไม่รู้อ๋อได้ละ อีกตัวหนึ่งมันบินติดอะไรไม่รู้ จัดการมัน ไปเดี๋ยวเอา artifact กันคนละอัน สบายแล้วอย่าลงน้ำนะ <laughs> โอเคได้ละหนึ่ง เดี๋ยวรอเกิดเดี๋ยวรอเกิด ระวังเมกะโล ซอรัสนะ เพราะว่าผมเคยเจอแบบอยู่ดีๆมันก็มา ขากลับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับเดี๋ยวเรารอให้มันเกิดเอากลับไปคนละอัน หาไม่เจอเหรอ เมกาลาเนียเนาะ อืม มันไม่อยู่ในถ้ำนี้หรือเปล่าเอ่ย คือเราอาจจะต้องหาถ้ำอื่นลงเพื่อหาเมกาลาเนีย แล้วเราก็จะได้เก็บ artifact กับ loot box ไปด้วย โอ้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 ตรงนี้ที่มัน frame rate กระชากนี่ว่ะ ทีนี้ผมต้องหา โอเคมันมาละ ผมตามหาไดโนเสาร์ผมยังไงไอไอนกอีกตัวหนึ่งอ่ะอืม โอเคอ่ะก็นี่คือสาธิตที่ดูเลยว่าถ้ำไหนที่เอานกมาในถ้ำได้นะมันจะง่ายมากเลยจริงๆเพราะว่า นกพวกเราเก่งไง แล้วไม่ติดพวก debuff อะไรด้วยเข้าไปหวดเลยป้าป้าป้ามันไม่โดนหักแต่ที่ที่กลัวที่สุดจะเป็นไอ้นี่ไง ไอ้ค้างคาวแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของนกเลยคือ เวลาที่ เจอค้างคาวอ่ะมันก็จะโฟกัสค้างคาวก่อนไง ไอ้พวกแมลงอ่ะมันจะตีไม่โดนถูกป่ะล่ะแมลงมันอยู่กับพื้นไอ้พวกนี้มันก็จะไปตีพวกค้างคาวก่อนบินไปตีค้างคาวก่อนสบายมาก อ่าน้องตื่นกลางคืนใช่ผมจำได้เลย ผมจอดไดโนเสาร์ไว้ห้องหนึ่งจะเดินไปสำรวจอีกห้องหนึ่ง เจอมันตาแดงหวดผมแป๊บเดียวตายห่าเลย <laughs> ไม่เจอไม่เจอไอ้ตัวนั้นน่ะตัวที่เราขาดของที่จะเรียก ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะลงถ้ำจะหาของก็บอกผมได้นะผมลงมา เสียดายที่ หลายๆถ้ำเอานกลงมาไม่ได้เพราะว่าทางมันแคบเกินไปหรือว่า อีกอันนึงมันจะมีอีกถ้ำนึงอ่ะที่เป็นถ้ำที่เราต้องมุดน้ำไปอ่ะโหอันนั้นถ้าเกิดเอานกลงไปได้นะโหยสบายเลย ถ้ำกว้างด้วยแต่ว่านกมันว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ผมกำลังดู loot box อันอื่นอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดถ้ำนี้ มันไม่เกิดใหม่นะพวกไดโนเสาร์อ่ะ ไอ พวกเนี้ยตายแล้วตายเลย เดี๋ยวผมเดินไปดู loot box กล่องอื่นก่อน <laughs> แป๊บเดียวแตก อุ้ย ถ้าเป็นถ้ำน้ำแข็ง ศัตรูมันเยอะเกินไปถ้าเกิดเราจะเอานกเข้าไปจริงๆอ่ะเราต้องเอาไปหมดเลยที่เรามีอ่ะ เราต้องวัดดวงเลย เอาเอาไหมล่ะ ก็คือเอาเอานกที่เรามีทั้งหมดอะไปเลย เออเราต้องเล่นอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วถ้าตายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีนกเจนสามฟักไข่รออยู่แล้วหลายตัว <laughs> ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้วิธีโหนสลิงอ่ะ แต่ผมคิดว่านกเอาเข้าได้ครับเพราะว่าถ้ำมันเริ่มเทิมเลยถ้ำน้ำแข็ง ที่เราตายกันอะ เมกาลาเนียหาเจอง่ายใน North East Cave North East Cave เหรอมันอยู่ตรงไหนวะหาแป๊บนึง North East Cave อ๋อก็ไอที่เราลงไปตายกันนี่ผมจำได้ ที่เหลือผมอยู่คนเดียวเลยที่ขึ้นมาถ้าถ้าเกิดใครจำไม่ได้ <laughs> ลองย้อนกลับไปดูได้ที่เราตายห่ากันรัวๆรัวๆรัวๆเลยอะ ไดโนเสาร์เยอะ มันคือถ้ำที่เราต้องดำน้ำลงไปก่อนซึ่งเอานกเข้าไม่ได้ นั่นแหละคือถ้ำ North East Cave อ้าวผมออกมาทางออกแล้วว่ะเวรกรรม อ่าไม่เป็นไรยังไงพวกไดโนเสาร์มันก็ไม่เกิดนะเดี๋ยวผมรอหน้าถ้ำก็ได้ ไดโนเสาร์มันไม่เกิดอยู่แล้วถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับผมเพราะว่าเอานกมาตัวเดียวก็เคลียร์ได้ทั้งถ้ำเลย แต่ว่าอันนี้มาเพื่อความปลอดภัยไงเลยเอามาสองตัว ก็สบายสบายกันไปเอาอีกตัวหนึ่งยังไม่ออกมาจากในถ้ำ ไอ้นี่รออยู่นี่แล้วกัน เออทุกถ้ำล้วนมีวีรกรรมใช่อยู่ที่ว่าจะเป็นวีรกรรมอะไร วีรกรรม ไดโนเสาร์ตกลาวาตายอะไรอย่างงี้ <laughs> หิวน้ำตายติดพิษตายอะไรแล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้น ตลกนี่เนาะอืม ตีเรานี่โคตรลูกทุ่งเลย โอเค งั้นก็สำหรับ live stream นี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะได้พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวตื่นมาทำทีเล็กรุ่นสี่แล้วก็ รีวิว เกมเดียวก็คือ Octopath Traveler เนาะพอแล้ว เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ไม่เคยได้นอนยาวเกินกว่าสามชั่วโมงเลยครับร่างกายจะไม่ไหวเอาไปขอให้ทุกท่านโชคดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็อรุณสวัสดิ์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ